ดรพระเทพวิสุทธิโสพล เป็นประธานสงฆ์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับเป็นความเคารพอย่างสูง เรียนครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ แล้วก็ขอสวัสดีนิสิตและผู้ร่วมแสวงบุญทุกท่านนะครับ นี่เราก็ก่อนที่จะออกเดินทางไป เมืองที่เราจะไปเรียกว่าพาราณสี ใกล้ๆนี่คือสารนาถเป้าหมายคือสารนาถ แล้วก็ เราได้รับความเมตตา อย่างยิ่ง จากวัด อะไรนะวัดนวัดวัดไทย โอเควัดไทยแต่ก่อนเรียกแต่วัดเก้าเก้าหกศูนย์ นี้เขาวัดไทยนว นวราชรัตนารามเก้าหกศูนย์ ขาไปแล้วก็ มาขออนุญาตใช้ห้องน้ำ ขากลับไม่ใช่ห้องน้ำอย่างเดียวแล้ว คือถ้าไม่มีวัดเราก็ไม่รู้จะไปหาทานที่ไหนกันแล้ว อาหารที่เดียวเราก็สู้ไม่ไหวเนาะ ก็ได้รับความเมตตาจากทางวัด ทางฝ่ายท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พระคุณเจ้าและ ญาติโยม ประจำวัด ได้กรุณาทุกคณะนะไม่ใช่เฉพาะคณะนี้ ขอให้บอกขอให้บอกมาเลยทุกคณะ ยินดีต้อนรับหมด นะครับแล้วก็ภาคภูมิใจก็คือท่าน เจ้าวาดวัดนี้ก็จบเรียนจบมหาจุฬา ท่านพระครูโพธิวชิระวิเทศและก็คุณเจ้าหลายรูปวัดนี้เป็นสาขาเดียวกับวัดไทย กุสินาราเฉลิมราชนะครับเป็นคุณหลวงพ่อ พระธรรมโพธิวงศ์หลวงพ่อวิรยุทธ์ หลวงพ่อเจ้าคุณวิรยุทธ์เนี่ยท่าน ท่านเป็นนักสร้างเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็วันนี้ก่อนที่จะออกเดินทางไปก็ขอ ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการ ทอดผ้าป่าบำรุงวัดแล้วแต่พระคุณเจ้าท่านจะเป็น ไปทำอะไรเพราะว่าดังที่ ท่าน พระอาจารย์สงกรานต์นะบอกปัจจัยที่ได้เนี่ยจะแปลสภาพเป็นดินเป็นห้องน้ำเป็นอะไรทุกอย่าง เป็นยารักษาโรคคนอะไรแต่แล้วแต่ เราก็แล้วแต่พระคุณเจ้าท่านจะนำไปพัฒนาวัดเนาะ วันนี้ก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยนะครับ เราก็กล่าวคำถวายแล้วก็เดี๋ยว ยังไงหลวงพ่อแดงท่านจ้องดูอยู่ว่า นะ จ้องดูอยู่ว่าตัวเลขได้เหมาะสมไหมท่านท่านเป็นพระผู้ใหญ่ จ้องหนักเลยนะเจ้าคุณเจ้าคุณจ้องหนักไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ ร่วมทำบุญเป็นการถวาย ค่าภัตตาหารค่าน้ำค่าไฟที่เราได้ เรียกว่าชำระหนี้สงฆ์ นะพระเขาเรียกว่าชำระหนี้สงฆ์ เพื่อให้ไม่เป็นบาปเป็นกรรมที่เรามาใช้ห้องน้ำพระบ้าง มาทานข้าวใน ข้าวในส่วนหนึ่งพระท่านลงมือเนี่ย เขาเรียกว่าเราจะซาบซึ้งในรสพระธรรม ในซาบซึ้งในรสพระธรรมนะ เนี่ยพระธรรมจริงๆเลย ซาบซึ้งในรสพระธรรมอร่อยมากเลยนะ ก็บัดนี้ ได้เวลาแล้วนะ ก็จะได้ ไหว้พระแล้วก็ เป็นเบื้องต้นนิมนต์พระเดชคุณหลวงพ่อ ประเทศวิสิทธิโสภณได้ เป็นประธานจุดธูปเทียนเพื่อ นำน้อมนำบูชา พระรัตนตรัยเนาะ นิมนต์พระเดชคุณหลวงพ่อครับผม เชิญทุกท่านได้พนมมือเลยนะครับ ครับมาเทคุณพ่อ วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์ก็ดี พระคุณเจ้าหลายๆรูปก็ดีเป็นผู้ช่วยเจ้าวัดวัดมหาธาตุขณะนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ช่วยเจ้าวัดมหาธาตุก็จะสายเดียวกัน วัดมหาธาตุก็คุมมหาจุฬาอีกทีหนึ่ง นะหลวงพ่อนายกสภาท่านเป็นเจ้าวัดวัดมหาธาตุ นะก็ ด้วยความ ประหยัดของเวลาเนาะขออนุญาต ทุกท่านได้บูชาพระรัตนตรัยก่อนเนาะแล้วก็กล่าวคำถวายพร้อมกันเลย